อัปเดตภารกิจการช่วยเหลือน้องลูกจันทร์แสนดี ทุกอย่างยังคงดำเนินการตามแผนที่วางไว้ ทีมงานยังคงปฏิบัติภารกิจอย่างต่อเนื่องในทุกวัน ตามขั้นตอนที่ได้รับมอบหมาย น้องลูกจันทร์แสนดี ช่วงแรกๆเนี่ยอาจจะลุ้นกันหน่อยครับว่าน้องจะมาใช้บริการหรือไม่ แต่ตอนนี้ในทุกๆวัน เกือบทุกๆเวลาที่กล้องส่งข้อมูลมาให้ มันคือการบ่งบอกว่าน้องเริ่มรู้ น้องเริ่มทราบว่าจุดนี้เนี่ยมีของให้เขากินซึ่งนั่นก็คือความสำเร็จที่เกิดขึ้นตามเป้าหมายที่วางไว้ครับ จากการสำรวจพื้นที่หน้างาน ผลคือน้องกินผลไม้ที่วางไว้จนเกือบหมดในทุกวัน ซึ่งมันก็คือผลดีนะครับ เพราะในนั้นมีวิตามินที่สอดไส้ไว้ในทุกมื้อที่น้องกินครับ ผลที่เกิดขึ้นหลังจากที่น้องกิน แน่นอนครับ ยังไม่ใช่ตอนนี้หรือเร็วๆนี้นะครับ มันต้องใช้เวลาในอีกหลายๆวัน ซึ่งเราสามารถดูความเปลี่ยนแปลงเขาผ่านกล้องได้ โดยที่ต่างฝ่ายต่างก็ไม่รบกวนกัน นั่นคือสิ่งดีๆกับภารกิจในครั้งนี้ครับ ตอนนี้มีภารกิจเพิ่มเข้ามาคือ เพิ่มปริมาณอาหารให้มากขึ้น น้องอาจจะกินไม่อิ่ม น้องหิว เขาก็เลยเดินออกมาหากินในจุดนี้บ่อยมากขึ้น หมอเจี๊ยบประเมินแล้วว่า เราจะต้องเพิ่มอาหารให้มากขึ้น เพื่อบำรุงร่างกายที่ผอมของเขาให้กลับมาสมบูรณ์แข็งแรง ซึ่งตอนนี้พี่ๆเจ้าหน้าที่ทราบข้อมูลในส่วนนี้แล้ว คงต้องเร่งปรับปริมาณเร็วๆนี้ครับ ตอนนี้เราลุ้นไปด้วยกันนะครับว่าการดำเนินการช่วยน้องครั้งนี้เนี่ยผลจะเป็นอย่างไร ถ้าทำได้มันก็จะกลายเป็นเคสการช่วยเหลือที่ดีอีกเคสหนึ่ง ถ้าน้องหายจากไวรัสเฮอร์ปี การให้อาหารแบบนี้ก็จะต้องหยุดไปด้วยนะครับ เพราะว่าถึงเวลาที่เขาจะต้องหากินเอง และกลับเข้าสู่ระบบธรรมชาติ หรือกลับเข้าโขงของเขา โดยต้องมีเวลาให้เขาเนี่ยปรับพฤติกรรมของเขาก่อนที่เราเนี่ยจะหยุดให้อาหารครับ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ที่ส่งให้ในทุกวันครับ